สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Break นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
A few moments later.
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเล
ฝันแห่งชัยชนะ
เจล
ลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ถอยไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้แล้ว
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสี
ฝันแห่งชัยชนะ
เจล
ลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
จงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
ถอยไม่ได้แล้ว
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส จงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรจงสู่ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะจงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส จงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสจงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้วเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส จมสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ได้อีกแล้ว จมสู่ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
จมสู่ทะเลสี
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส จมสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ได้อีกแล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ได้อีกแล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ได้อีกแล้วเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส จมสู่ทะเล
ฝันแห่งชัยชนะ
แล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลไม่ได้แล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส ถอยไม่ได้แล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ได้แล้วจมสู่ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลไม่ได้แล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลไม่ได้แล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลไม่ได้แล้วเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
จมสู่ทะเลไม่ได้แล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
จมสู่ทะเลไม่ได้แล้วเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
ถอยไม่ได้แล้วจมสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส ถอยไม่ได้แล้ว จมสู่ทะเล
ฝันแห่งชัยชนะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสถอยไม่ได้อีกแล้วสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ได้อีกแล้ว เจลลี่ฮูสจงสู่ทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเล
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้วเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
จงสู่ทะเลสีดำถอยไม่ได้อีกแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส จงสู่ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอสถอยไม่ได้อีกแล้วจงสู่ทะเลสี
ฝันแห่งชัยชนะ ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอสทะเลสีดำ
ฝันแห่งชัยชนะ
ถอยไม่ได้อีกแล้วเจลลี่ฮูสเอ็กซ์เร
ฝันแห่งชัยชนะ
ทะเลสีดำ ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะ
เจลลี่ฮูสเอ็กซ์เรรามอส